สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาท์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมวันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเราได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโอบูธ
สวัสดีครับผมโอวูดครับ
ครับผม
กลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะ
ใช่ฮะจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้ว EP นี้เนี่ยพวกเราสองคนจะต้องมา battle กันนะ
อ่า
ด้วย deck ของ อีบุยที่พวกเราเปิดไว้คราวที่แล้วที่เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนอะมันรุนแรงขึ้นเนอะพวกเราก็เลยต้องเลื่อนการดวลครั้งนี้ออกไปก่อน โดยความที่เราต้องเลื่อนออกไปก่อนนะวันนี้เราก็เลยจะเอา deck ที่พวกเราจะนำมา battle กันเนี่ย มาโชว์กันก่อน
เอ้ย
เอามาโชว์กันก่อนแล้วก็ให้เพื่อนๆได้อาจจะอยากลองจัดตามนะครับหรือว่ามาเดี๋ยวเรามาทายกันว่า deck ที่พวกเราโชว์กันเนี้ยแล้วเรามาอธิบายกันว่าเราจะเล่นยังไงนะ deck นี้มี concept ยังไงหลังจากที่พวกเราพูดจบแล้วเพื่อนๆนะครับลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้นะฮะว่า2
อ่า
deck นี้ใครจะชนะใครเชียร์ใครก็บอกกันได้เลยอ่ะ
ครับ
deck แรก ให้แขกรับเชิญของเราก่อนเลยดีกว่านะบูธ เอา deck อะไรจะมาเล่นกับผมครับ
โอเคครับไหนๆก็เป็นอีวุยแล้วนะครับมีหนึ่งตัวครับที่ทุกคนน่าจะต้องชอบนะครับแล้วก็มีราคาอยู่นั่นคือแบ็กกี้ครับแบ็กกี้วีแล้วก็แบ็กกี้วีแม็กนั่นเองครับ
เล่น deck แบ็กกี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพให้นะครับฟึบมาเลยฮะ
ครับ
นี่คือ deck
นี่บอกเลย deck นี้แบ็กกี้จะเป็นตัวเอกนะครับเป็นพระเอกของทีมเลยฮะ
ครับผมโอ้โหเรียกได้ว่ามาทั้ง V และ V Max เลยนะฮะ
<laughs> ใช่ครับ
อ่ะ deck นี้มีคอนเซปต์ยังไงฮะที่บูธจะเอามาเล่น
หลักๆแล้วก็คือความสามารถของ Blacky V Max นะครับพอพัฒนาร่างปุ๊บ มันจะเป็นโปเกมอนที่จะสามารถจะมีความสามารถเมื่อเปลี่ยนร่างแล้วเนี่ยดึงโปเกมอน bench ของฝั่งอีกฝั่งนะครับออกมาตีได้ นี่คือความสามารถของมัน
ใช่ Dark Signal จริงๆครับ
โดยที่ ใช่ฮะสังเกตไหมครับว่าใน deck ของเราเนี่ยจะไม่มีคำสั่งของบอสเลยนะครับอ่ะ
ก็คือแบ็กกี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ถ้าหากว่ามีอยู่ใน deck เนี่ย แผงหลังของคู่ต่อสู้เนี่ย จะไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะเราก็ไม่ต้องใช้การ์ด support ด้วยนะแบ็กกี้สามารถดึงมันได้เลย
โอเค อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นเราเนี่ยจะสามารถเสริมพลังโจมตีนะครับได้ด้วยพลังงานจู่โจมครั้งเดียวครับนี่เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์ของมันด้วย
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าแบ็กกี้ตัวนี้เป็นจู่โจมครั้งเดียวเนาะ
ครับถ้าเราดูดีๆแล้วนะฮะใน deck ของผมเนี่ยมันจะมีใบหนึ่งนะครับเป็นการ์ดเทรนเนอร์นะครับเป็นการ์ด
ครับ
support นะครับก็คือมัสตาร์ดนะครับจริงๆแล้วมัสตาร์ดเนี่ยจะมี combo อยู่ทั้งหมด2 combo นะที่ผมคิดเอาไว้จริงๆก็ต้องพูดไหมว่าผมไปลอกเข้ามา
ครับผม <laughs> ได้เลยไม่เป็นไรฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมจริงๆแล้วไอ้ deck นี้เนี่ยผมไปดึงมาจากแชมป์คนญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับ
ครับผม
แล้ว มัสตาร์ดเนี่ยมันจะมีความสามารถที่ว่าถ้าเกิดบนมือเราครับมีมัสตาร์ดหนึ่งใบเนี่ยแล้วใช้นะครับเราจะสามารถดึงโปเกมอนที่เป็นจู่โจมครั้งเดียวนะครับลงบน bench ได้เลยนะครับ นั่นก็คือจะมี2ใบนั่นก็คือมีเอสเบิร์นแล้วก็สเปียร์นั่นเองครับ
อ๋อ ก็คือไม่ต้องวิวัฒนาการเลยดึงเข้ามาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับดึงมาได้เลยอ๋ออีกตัวนึงก็มีจะมีอีกตัวหนึ่งก็จะมีเฮลกานะฮะ
ครับผม
มีหมด3ใบแน่นอนว่าเอสเบิร์นี่ตัวดีฮะตีแรง150นะครับถ้าเกิด
ใช่
ถ้าเกิดอีกฝั่งเนี่ยหยิบ prize card นะครับหรือว่าการ์ดรางวัลเนี่ยยิ่งมากครับ damage ยิ่งแรงนะครับ
ถ้าคู่ต่อสู้ดึงไป5ใบแล้วจะโจมตีแรงขึ้น150แรงมากแรงมากผมจำได้ตัวนี้เพราะว่าผมมี
อ๋อ
deck อยู่แต่ว่าไม่ได้เล่น deck นี้นะแต่เคยเล่น S-Burn
อีกใบหนึ่งนะฮะน่าสนใจก็คือสเปียร์ครับ
ครับผม
สเปียร์เนี่ยถ้าเกิดอีกฝั่งเนี่ยติดพลังงานนะครับที่เป็นแบบพิเศษนะครับมันจะโจมตีเพียงครั้งเดียวครับสลบเลยฮะ
ครับผม อ๋อตีทีเดียวร่วงเลย
ใช่ฮะ
เอาละแล้ว <laughs> คือผมมีพลังงานพิเศษไม่ได้เลยแต่ผมไม่บอกหรอกว่า
<chuckles>
deck ผมจะเป็นไงแต่เดี๋ยวผมต้องบอกอยู่ดี <laughs> โอเค
อา นี่ผมเปิดไตหมดเลยดิ <chuckles>
เอ้ยผมก็จะเปิดไตเหมือนกันโอเคมีอะไรอีกไหมฮะบูธ
เออจริงๆก็ไม่มีอะไรมากอีกตัวนึงก็จะเป็นฟิเซอร์กาลาวีนะครับอา
สำหรับ deck นี้ อ๋อเอาไว้จั่วใช่ไหมครับไว้จั่วการ์ด
ใช่เอาไว้จั่วครับจะมีความสามารถที่จะทิ้ง2มือบนมือนะครับแล้วก็จั่วขึ้นมาอีก1ใบครับในสำรับการ์ด
ก็ทำให้การเล่นคล่องขึ้นว่างั้นเถอะ
ครับ
โอเคก็จากที่ดูแล้วก็เป็น deck ที่ใช้ แบ็กกี้เป็นตัวหลักเลยนะเพราะว่าเสริมพลังโจมตีเข้าไปด้วยพลังงาน
ใช่ครับ
แล้วก็แบ็กกี้ตีเลยแล้วก็ดึง bench มาได้ด้วยอ๋อไม่ธรรมดา โอเคคืองั้นมาที่ของผมบ้างคือคราวที่แล้วเนี่ยผมเปิดได้เกรเซียใช่ไหมจริงๆเราสองคนเปิดได้เกรเซียเยอะมากแต่ผม
<chuckles> อ๋อ ใช่ๆมีแต่น้ำทั้งนั้นเลยอะอย่าบอกว่ามาเล่น
เปิดได้เกเซียเพราะฉะนั้นผมจะเล่น
<chuckles>
deck เกเซีย
อะฮะ
เราไปดู deck เกเซียของผมครับ deck ของผมเนี่ยต้องเรียกว่าเป็น deck คลาสสิกของธาตุน้ำในตอนนี้คราวที่แล้วเนี่ยเราเปิดได้เกรเซียกันเยอะเลยใช่ไหมกราเซีย V
ครับ ใช่ครับมีแต่น้ำทั้งนั้น
กราเซีย V V Max ใช่ไหม
เลย <chuckles>
พอเปิดได้อันนั้นก็เลยต้องเอามาเล่นซะหน่อยนะบูธเล่นแบ็กกี้ผมเล่นกราเซีย
ผมเองบ้าง ครับ ครับ อา
อันนี้ก็คือ deck กราเซียของผมนะครับนี่จะเห็นได้ว่า deck นี้เนี่ยจะเป็น วิธีการเล่น deck น้ำที่คลาสสิกมากๆของยุคนี้ก็คือใช้มอสโนเร่งพลังงาน
ทุกยุคสมัยเลยใช่ไหมครับเนี่ย <chuckles>
ใช่ตั้งแต่ขึ้น Sword and Shield มาจะต้องเป็นเล่น deck น้ำแบบนี้นะครับเร่งพลังงานและตีไวๆนะครับแต่ความพิเศษ
อา
ของกราเซีย VMAX ของผมเนี่ยนะก็คือเขามีความสามารถ Crystal Well ก็คือเขาจะไม่รับ
อืม
damage จากโปเกมอน VMAX
เดี๋ยวอย่างงี้แบ็กกี้ VMAX ผมก็ตีไม่ได้สิ
ตีไม่เข้าสิครับผมไม่โดน damage ครับผม
อ้าวตายแล้วเอ๊ะ
คือถ้าอยากจะตีบูธจะต้องใช้ บูธจะต้องใช้ S Burn หรือว่าจะต้องใช้
อา
Blacky V V ตีได้นะ
กี้วี <chuckles> ผมเอาแบ็กกี้วีตีเนี่ยนะ
deck ของผมอาจจะไม่มีอะไรเลยนะมันเป็น deck ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้ว
อืม
deck น้ำเพียงแต่ว่าเมื่อกี้เห็น deck บูทปุ๊บผมนี่ใจชื้นเลยเพราะว่า deck บูทเนี่ยใช้ VMAX เป็นตัวหลัก อันนี้เผยไต
มันไม่ใช่แค่นั้นครับ แถมยังตัดกำลังอีกว่าไม่มีพลังงานน้ำ <chuckles> ที่แบบเป็นพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> ไม่มีพลังงานพิเศษ
สเปียร์ผงก็ง่อยไง <chuckles>
สเปียร์ตีไม่ได้แน่นอนแหละไม่รู้ว่าจะแอบไปปรับ deck หรือเปล่าอ่ะ
อืม
ก็ deck ของผมก็จะประมาณนี้ก็คือ
ครับ
กาเซีย VMAX เนี่ยจริงๆแล้วท่าไม้ตายเขาแรง150แต่เขาตีไปข้างหลังด้วยนะครับถ้าไดไอซิเคิลก็อาจจะตีไม่แรงแต่ถ้าอยู่ได้นานเพราะว่าแบ็กกี้ VMAX ของบูตตีไม่ได้ก็น่าจะมีสิทธิ์ชนะอยู่เหมือนกัน
โอ้โฮ
เอาล่ะ deck ของพวกเราสองคนก็ประมาณนี้แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเอาสาระของแก๊งอีวุยทั้งหลายมาฝากด้วยนะครับ
ครับ อา
วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังว่าในโลกของโปเกมอนนะครับอีวุยแล้วก็ร่างวิวัฒนาการของอีวุยแต่ละตัวเนี่ยมันมีความเป็นมายังไงมีสาระน่ารู้อะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังหลังจากนี้ให้ครบทุกตัวเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวถามบูธก่อนว่าบูธชอบอีวุยตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
จริง ๆ ผมชอบ Booster ครับ เพราะชื่อตัวเองครับ <chuckles>
อ๋อบูสเตอร์กับบูธโอเคเดี๋ยวผมจะเล่าสาระของบูสเตอร์ให้เป็นตัวแรกเลยนะครับผมอ่ะยังไงวันนี้ก็มาขิงกันก่อนสำหรับ
ครับ
deck ที่เตรียมเอาไว้นะครับแล้วก็จะนำมา battle กันใน EP ต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูในวันนี้นะครับเรายังเหลือสาระของเหล่าอีวุยกันอยู่นะครับมานั่งฟังกันดีกว่าครับว่าอีวุยแต่ละตัวนั้นมีที่มามีสาระอะไรที่น่าสนใจกันบ้างแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่กับบูธในการ battle ครั้งหน้าครับตอนนี้ไปฟังสาระกันเลยครับ
ครับ
อีวุยโปเกมอนสุดน่ารักที่เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆโปเกมอนทั่วโลกถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่โปเกมอนยุคแรกสุดเมื่อ 25 ปีที่แล้วและเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอีวุยนั้นมีความสามารถพิเศษกว่าโปเกมอนตัวอื่นเพราะเขาสามารถที่จะวิวัฒนาการได้ถึง 8 รูปแบบและที่อีวุยสามารถวิวัฒนาการได้หลากหลายรูปแบบนั้นเพราะตัวเขามีพันธุกรรมที่ไม่เสถียรครับและพันธุกรรมที่ไม่เสถียรนี้จะตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นรอบข้างทำให้อีวุยวิวัฒนาการไปตามสภาพแวดล้อมหรือว่าสาเหตุอื่นๆอีกมากมายได้นั่นเองครับและร่างวิวัฒนาการแรกของอีวุยที่พี่กวินจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็คือบูสเตอร์นั่นเองครับบูสเตอร์นั้นมีร่างกายที่ร้อนระอุนะครับภายในตัวของบูสเตอร์นั้นจะมีอวัยวะที่คอยเก็บกักเปลวเพลิงเอาไว้ทำให้บูสเตอร์มีร่างกายที่มีความร้อนสูงถึงประมาณ 800 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะครับ และเมื่อบูสเตอร์นะครับสูดหายใจเข้าเพื่อที่จะเตรียมโจมตีนะครับเขาจะสามารถพ่นไฟที่มีความร้อนสูงถึง 1,600 องศาเซลเซียสออกมาได้เลยทีเดียว นอกจากบูสเตอร์แล้วนะครับยังมีร่างวิวัฒนาการยุคแรกเริ่มของอีวุยอีก 2 ตัวนะครับนั่นก็คือชาวเวอร์สอีวุยประเภทน้ำนะครับชาวเวอร์สนั้นมีร่างกายที่วิวัฒนาการไปนะครับจนมีหางและก็เหงือกเหมือนกับปลานะครับทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ใต้น้ำได้ตลอดเวลาเลยนอกจากนี้นะครับโครงสร้างเซลล์ของชาวเวอร์สนั้นยังมีความใกล้เคียงกับโมเลกุลของน้ำทำให้เมื่อชาวเวอร์สอยู่ใต้น้ำนะครับร่างกายของเขาจะมีลักษณะเหมือนกับน้ำใสแล้วก็พลางตัวได้อย่างแนบเนียนครับ อีกหนึ่งตัวในยุคแรกเริ่มนะครับนั่นก็คือ Thundurus นั่นเองนะครับ Thundurus คือร่างวิวัฒนาการประเภทไฟฟ้าของ อีวุยนั่นเองนะครับ Thundurus นั้นเป็นโปเกมอนที่สามารถเก็บพลังงานไฟฟ้าเอาไว้ในตัวได้ถึง 10,000 โวลต์นะครับและเมื่อเขาถูกภัยคุกคามเข้ามานะครับ Thundurus จะสามารถเร่งกระแสไฟฟ้าในร่างกายทำให้ขนของเขาเนี่ยชี้ฟูขึ้นมาแล้วก็ยังสามารถที่จะยิงใส่ศัตรูเหมือนกับ missile ได้อีกด้วยนะครับตัวต่อไปเอฟี่นั่นเองครับเอฟี่คือร่างวิวัฒนาการประเภทพลังจิตของอีวุยครับเอฟี่นั้นเป็นโปเกมอนที่ภักดีต่อเทรนเนอร์ของตัวเองมากเลยนะครับถ้าหากว่าเทรนเนอร์คนนั้นสามารถพิสูจน์ให้เอฟี่เห็นว่าตนเองเป็นเทรนเนอร์ที่ดีพอจะเป็นเจ้านายของเอฟี่ครับนอกจากนี้นะครับเอฟี่ยังสามารถใช้พลังจิตในการอ่านกระแสของอากาศนะครับแล้วก็พยากรณ์อากาศออกมาได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียวครับแบล็กกี้ครับแบล็กกี้คือร่างวิวัฒนาการประเภทความมืดของอีวุยนั่นเองนะครับแบล็กกี้นั้นมีระบบการป้องกันของร่างกายที่แสนพิเศษนะครับเขาจะสามารถปล่อยพิษนะครับออกมาจากรูขุมขนของตัวเองได้เมื่อมีภัยคุกคามเข้ามาถึงตัวครับ และในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับลายที่เป็นวงแหวนสีเหลืองตามตัวแบล็กกี้นะครับจะเปล่งแสงออกมาอย่างสวยงามและทำให้โปเกมอนที่อยู่ในถิ่นที่อยู่นั้นนะครับต้องตกอยู่ในภวังค์แห่งความกลัวกันเลยทีเดียวครับอีวุยตัวต่อไปที่จะพูดถึงนะครับนั่นก็คือร่างวิวัฒนาการที่ชื่อว่าลีเฟียนั่นเองนะครับลีเฟียนั้นเป็นโปเกมอนที่รักสงบนะครับร่างกายส่วนที่เป็นใบไม้ของลีเฟียนั้นสามารถที่จะสังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็ให้พลังงานกับตัวเองได้นะครับ นอกจากนี้นะครับการสังเคราะห์แสงของรีเฟียนั้นยังทำให้อากาศรอบๆตัวของเขาเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นด้วยนะครับ แต่หางที่เป็นใบไม้เนี่ยที่ดูเหมือนว่าจะสามารถสังเคราะห์แสงทำสิ่งดีๆได้ยังมีความอันตรายอยู่ด้วยครับเพราะว่าหางที่เหมือนกับคมมีดนี้นะครับมันคมมากๆเลยครับและสามารถตัดต้นไม้ใหญ่ได้ด้วยการฟันเพียงครั้งเดียวเลยนะครับ ร่างวิวัฒนาการของอีวุยนะครับที่เกิดมาพร้อมกับลีเฟียนะครับนั่นก็คือเจ้ากราเซียนั่นเองนะครับกราเซียร่างวิวัฒนาการอีวุยประเภทน้ำแข็งนะครับกราเซียนั้นมีความสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิของร่างกายได้ตามใจนึกเลยแหละครับและสามารถทำให้ความชื้นในอากาศนะครับมันเย็นขึ้นจนเกิดเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วก็ร่วงหล่นจากอากาศได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับกราเซียยังสามารถปลดปล่อยความเย็นจากร่างกายได้ด้วยนะครับแล้วก็สร้างเกล็ดหิมะสร้างละอองหิมะได้นะครับเราจึงสามารถพบกราเซียนะครับถูกเลี้ยงอยู่ในลานสกีของโลกโปเกมอนได้อยู่บ่อยครั้งครับและร่างวิวัฒนาการลำดับสุดท้ายของอีวุยนะครับนั่นก็คือเจ้านิมเฟียนั่นเองนะครับนิมเฟียนั้นมีอวัยวะที่คล้ายกับริบบิ้นนะครับและสามารถใช้มันในการปลดปล่อยออร่าออกมานะครับเพื่อให้การต่อสู้ที่รุนแรงเนี่ยมันค่อยๆบรรเทาลงครับ นอกจากนี้นะครับนิมเฟียยังชอบใช้ริบบิ้นที่ว่านี้พันกับข้อมือของเทรนเนอร์ของตัวเองเวลาเดินเล่นด้วยนะครับคล้ายๆกับการจูงมือนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสาระน่ารู้จากอีวุยแล้วก็ร่างวิวัฒนาการทั้ง 8 ของพวกเขานะครับเพื่อนๆชอบอีวุยตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันในคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้พี่กวินก็คงจะต้องจากไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่กับเมาส์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ